Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ถ้า student พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ และ teacher ก็มีคำศัพท์มาให้ student ได้เรียนรู้เหมือนเดิมค่ะ Vocabulary Number one place value place value แปลว่า ค่าประจำหลัก Student อย่าลืมพูดไปพร้อมๆกับ Teacher ด้วยนะคะ Number two tens tens แปลว่า หลักสิบ Number three hundreds hundreds แปลว่า หลักร้อย และต่อไปเราจะมาเริ่มทำลับสมองกันค่ะ กด start เลยค่ะ Number one 23 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 16 23 minus box equal 16 23 ลบอะไรนะ student หาคำตอบเลยค่ะ ลบอะไรคะ ลบ 7 นั่นเองค่ะ 23 ลบ 7 เท่ากับ 16 ค่ะ Number two 22 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 30 22 plus box equal 30 22 บวกอะไรคะ บวก 8 ค่ะ เก่งมาก ๆ เลย Number three 24 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 33 24 plus box equal 33 บวกเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ บวก 9 นั่นเอง และเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือ หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน 100 ตัวอย่างแรกนะคะ เขาให้จำนวนนับ 34 มาค่ะ เรามาช่วยกันหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนอื่นเลย student จะต้องรู้ก่อนนะคะว่า หลักหน่วยและหลักสิบอยู่ตำแหน่งใด เริ่มจากหลักหน่วยจะอยู่ทางด้านขวามือ และหลักสิบอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ หลักหน่วยคือตัวเลขใดคะ เลข 4 ค่ะ หลักสิบล่ะคะ หลักสิบคือเลข 3 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 4 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 4 3 อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ 30 และนี่แหละค่ะคือการหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 34 ค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ เขาให้จำนวนนับ 52 มาค่ะ เรามาหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ คือเลข 2 ค่ะ หลัก 10 ล่ะคะ หลัก 10 คือเลข 5 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 และนี่คือการหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 52 ค่ะ ต่อไปนะคะจำนวนนับคือ 68 ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ student ตอบ teacher หน่อยค่ะว่าหลักหน่วยและหลัก 10 คือเลขใดคะ หลักหน่วยคือ 8 หลัก 10 คือ 6 ก็จะได้ว่า 8 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 8 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 60 นี่คือการหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 68 ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เขาให้จำนวนนับ 98 มาค่ะ Teacher อยากให้ student ลองคิดเองสิคะว่า หลักหน่วยและหลัก 10 คือเลขอะไร ได้คำตอบหรือยังคะ หลักหน่วยก็คือ เลข 8 ค่ะ 8 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 8 9 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 90 และนี่คือค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 98 ค่ะ ตัวอย่างนี้ค่ะเขาให้จำนวนนับ 44 มาค่ะ เลข 44 ตัวเลขเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แล้ว student คิดว่าตัวเลขเหมือนกันจะมีค่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องแยกหลักหน่วยและหลักสิบค่ะ หลักหน่วยคือเลข 4 4 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 4 ต่อไปหลักสิบนะคะ หลักสิบคือเลข 4 4 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 40 Student สังเกตนะคะว่าเลข 4 2 ตัวนี้มีค่าไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเลขโดดตัวเดียวกัน แต่จะมีค่าไม่เท่ากันเมื่ออยู่ในหลักต่างกันค่ะ ต่อไปค่ะ เขาให้จำนวนนับ 100 มาค่ะ Student สังเกตที่ตัวเลข 100 นะคะว่ามีตัวเลขจำนวนกี่ตัว และ Student คิดว่ามีจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ มีตัวเลข 3 ตัวใช่ไหมคะ นั่นก็คือเลข 1 เลข 0 และเลข 0 100 มีจำนวน 3 หลักค่ะ มีหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยค่ะ มาเริ่มที่หลักหน่วยค่ะ student หลักหน่วยคือเลขอะไรคะ คือเลข 0 ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะหลักสิบค่ะ หลักสิบก็คือเลข 0 ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลข 1 ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า 0 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 0 0 อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ 0 และ 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 100 และนี่คือการหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 100 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันค่ะ Student สามารถเปิดไปที่หน้า 88 เพื่ออ่านและทำวงวาดไฮไลท์ตาม teacher ได้เลยนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือจำนวนที่มีหลักหน่วยและหลักสิบเป็นจำนวน 2 หลัก โดยเลขโดด 0 ถึง 9 ในหลักหน่วย มีค่าเป็น 0 ถึง 9 และเลขโดด 1 ถึง 9 ในหลักสิบมีค่าเป็น 10 ถึง 90 ตามลำดับค่ะ ทีนี้เรามาไฮไลท์คำสำคัญกันค่ะ นี่ค่ะ teacher ไฮไลท์คำสำคัญแล้วค่ะ teacher ไฮไลท์คำว่า เลขโดด 0 ถึง 9 ในหลักหน่วย มีค่าเป็น 0 ถึง 9 และเลขโดด 1 ถึง 9 ในหลักสิบมีค่าเป็น 10 ถึง 90 ตามลำดับค่ะ ยังมีอีกนะคะ student สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ 100 เป็นจำนวน 3 หลัก เลขโดด 0 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 0 เลขโดด 0 ในหลักสิบมีค่าเป็น 0 และเลขโดด 1 ในหลักร้อยมีค่าเป็น 100 ค่ะ ทีนี้เรามาไฮไลท์คำสำคัญเลยค่ะ แต่สิ่งที่ teacher อ่านมาสำคัญหมดเลยค่ะ student เพราะฉะนั้น teacher จะไม่ไฮไลท์ค่ะ teacher จะวาดรูปกรอบสี่เหลี่ยมทับข้อความลงไปแบบนี้เลยค่ะ student ทำตาม teacher ก็ได้นะคะ เพราะนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ข้อความทั้งหมดนี้เป็นข้อความที่สำคัญค่ะ แล้ววันนี้ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้ student ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 หน้า 52 ถึงหน้า 53 ค่ะ นี่คือหน้าตาของหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่ 2 นะคะ เปิดไปทำได้เลยค่ะ Student ทุกคนเปิดมาที่หน้า 52 แล้วใช่ไหมคะ เรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ คำสั่งบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง โจทย์ให้มาว่า ครูนำสีไม้ใส่แก้ว 25 แท่ง ทีนี้เรามาหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 25 กันค่ะ เริ่มที่หลัก 10 หลัก 10 คือตัวเลขใดคะ หลัก 10 ก็คือเลข 2 ค่ะ เก่งมากค่ะ 2 ในหลัก 10 มีค่า 20 ค่ะ ต่อไปค่ะหลักหน่วย หลักหน่วยคือเลข 5 5 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ เก่งมากๆเลย ข้อต่อไปนะคะ แม่ค้าขายโบทำโบได้ 36 อัน เรามาหาค่าของเลขโดดของจำนวน 36 กันค่ะ หลัก 10 คือเลขอะไรคะ หลัก 10 คือเลข 3 3 ในหลัก 10 มีค่า 30 ต่อไปหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือเลข 6 6 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ แม่ซื้อโดนัทมา 40 ชิ้น มาหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 40 กันนะคะ หลัก 10 คือเลขอะไรคะ หลัก 10 คือเลข 4 4 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ 40 ค่ะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือเลข 0 0 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ และตอนนี้เราเปิดมาที่หน้า 53 แล้วนะคะ คำสั่งบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง นับตุ๊กตาหมีได้ ให้ student นับตุ๊กตาหมีเลยค่ะว่าตุ๊กตาหมีมีทั้งหมดกี่ตัว teacher มีเทคนิคง่ายๆนะคะ student สังเกตนะคะว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยจะจับกันอยู่เป็นกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมีทั้งหมด 10 ตัวค่ะ ลองนับสิคะว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่ม มีทั้งหมด 8 กลุ่มใช่ไหมคะ แล้วมีตัวย่อยออกมาอีก 5 ตัว ดังนั้นเรานับตุ๊กตาหมีได้ทั้งหมด 85 ตัวค่ะ แล้วเราก็จะมาแยกหาค่าเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวน 85 ค่ะ เริ่มจากหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 คือเลข 8 ค่ะ 8 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 80 ค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยคือเลข 5 5 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ student นับลูกบอลสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ลูก เหมือนเดิมนะคะ 1 กลุ่มจะมีทั้งหมด 10 ลูกค่ะ student ลองนับดูนะคะว่ามีกี่กลุ่ม มีกี่ลูกคะ มีทั้งหมด 70 ลูกค่ะ เรามาแยกค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับ 70 กันค่ะ หลัก 10 คือเลขอะไรคะ หลัก 10 คือเลข 7 7 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 70 ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะหลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขอะไรคะ student หลักหน่วยคือเลข 0 ค่ะ 0 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ student ทุกคนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่ง teacher ด้วยนะคะ teacher จะรอตรวจในโน้ตค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกัน teacher ขอฝากให้ student ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมใส่แมสและหมั่นล้างมือทุกครั้งด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ